เช้าโชว์อีกแล้วนะครับสำหรับข่าวการโกงข้อสอบตำรวจแล้วก็จ่ายเงินยัดกันไปเนี่ยถึง ห้าแสน บาทแล้วก็มีผู้ร่วมขบวนการหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นระดับรองสารวัตรกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับเอาอีกแล้วนะฮะคือคนก็ตั้งข้อสังเกตนอกเหนือจากการโกงกันแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ทำไมคนถึงยอมจ่ายคุณผู้ชมครับทำไมถึงยอมจ่ายเงินตั้งครึ่งล้านห้าแสนเพื่อแลกกับการเข้าไปเป็นนายสิบตำรวจ นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการคัดคนแล้วก็ได้คนที่พอเข้าไปแล้วก็อาจจะต้องถอนทุนคืนรีดไถพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างที่ประสบพบเจออยู่ณขณะนี้และการที่คนจำนวนมากเลยนะครับเข้าไปสอบตำรวจเนี่ยนะเขาอยากเป็นตำรวจจริงๆไง หรือเขาอยากเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์คนเหล่านี้เราต้องพูดกันให้ชัดนะครับอาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะฮะหมายถึงว่าถ้าเป็นอาชีพของมันแบบโดยตรงนะไม่เกี่ยวกับคนนะ เพราะต้องรักษากฎหมายต้องดูแลความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องเป็นที่พึ่งช่วยเหลือต้องเสียสละ ช่วยคนอื่นน่ะ คนมันอยากไปทำงานแบบนี้จริงๆหรือ มันเข้าไปเพื่ออย่างอื่นถึงขนาดยอมจ่ายห้าแสนก็มี คุณผู้ชมครับมันต้องพูดอย่างนี้ให้ชัดก่อนนะครับไม่งั้นในประเทศไทยเสียหายนะครับ เอาใครก็ไม่รู้ที่เรามาดูรายละเอียดกันว่าทุจริตกันอีท่าไหนอย่างไรซึ่งล่าสุดนะฮะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย กองการสอบกองบัญชาการการศึกษาก็บอกว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนล่าสุดเนี่ยพันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพิน ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้น จากการสมัครในสิบตำรวจประจำสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าคนที่เข้าข่ายการทุจริตมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสิบห้าคน หลังจากและคำสั่งได้ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจนพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตดังกล่าวมีตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองสารวัตรอำนวยการของตำรวจภูธรภาคเก้าเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมสนามสอบและโรงเรียนกวดวิชาที่จะทำหน้าที่ในการจัดหาผู้สมัคร สอบที่ต้องการคำตอบโดยผู้สมัครจะต้องเสียค่าดำเนินการหัวละ ห้าแสนบาทเอาไปเกี่ยวข้องกับโรงเรียนกวดวิชาแล้วกวดวิชามันไปเอาข้อสอบคำตอบมาได้ยังไงนะต้องจ่ายห้าแสนบาทก่อนที่จะได้รับคำตอบในช่วงเช้าของวันสอบนะครับ ซึ่งชุดสืบสวนการทุจริตในครั้งนี้มีการตรวจสอบหาช่วงที่มีการทุจริตทั้งเรื่องของการเคลื่อนย้ายชุดข้อสอบอะอะไรก็ว่ากันไปนะโดยผู้สมัครสอบที่พบว่าทุจริตส่วนมากสอบในสนามย่อยครับ ที่สุดท้ายจะมีการสรุปจำนวนผู้ทุจริตในการสอบครั้งนี้จำนวนหนึ่งร้อยสิบแปดรายและขณะนี้ได้มีคำสั่งให้นักเรียนที่ผ่านการสอบในจำนวนดังกล่าวพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนนายสิบเป็นที่เรียบร้อย นะ โอ้โหแสดงว่ามันได้คำตอบได้ข้อสอบหลุดจริงและสอบได้จริง และเข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบจริง ตอนนี้ไล่ออกให้พ้นสภาพไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมครับ เป็น คือแค่หนึ่งร้อยสิบแปดคนนี่คุณผู้ชมว่าน้อยไปหรือเปล่าหรือที่ผ่านมามันมีมากกว่านี้นะครับ ไอ้ที่ต้องจับจับกันไปเนี่ยเพราะว่ากระแสสังคมมันกดดันลงมาอย่างหนักแล้วหรือไม่นะครับ โอ้นะองค์กรคือ องค์กรตำรวจมีปัญหาในเรื่องขององค์กรทุกคนก็รู้ นะแต่ว่าตั้งแต่เหตุการณ์หนองบัวครับที่คำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงศ์คนที่มีอำนาจมากในประเทศเนี่ยยังบอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลอยู่เลย นะครับมันเป็นเรื่องขององค์กรจับจับตรงไหนมันมีแต่แผลมันมีแต่ความเหม็นเน่าอะนะครับ แล้ว สังคมไทยมันมันแย่มากนะครับการที่ได้ตำรวจคือตำรวจดีๆเขาก็เหนื่อยนะครับ ตำรวจที่อยากเป็นตำรวจจริงๆเนี่ยที่เขาเข้าไปเข้าไปแล้วเขาต้องมาอยู่กับคนพวกนี้ปะปนกันอยู่นะแล้วก็คน ส่วนมากที่ที่เจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็รู้กันอยู่มีการซื้อขายตำแหน่งมีการวิ่งเต้นนะเป็นเด็กใครอะไรแบบเนี้ย องค์กรมันก็ยิ่งย่ำแย่ พอองค์กรตำรวจยิ่งย่ำแย่เข้าไปก็กลายไปเป็นโจรนะ เข้าไปกลายเป็นโจรทำร้ายทำลายหากินเอาเปรียบ พ่อแม่พี่น้องประชาชน อาการหนักจริงๆครับสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ